Altis สวยๆ ราคาประหยัดได้ปี สิบแปด ด้วยแนะนำคันนี้เลย รถหน่วยงานปลดระวางนะครับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ได้ปี สิบแปด เลขไมล์ประมาณ แสนหก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คลิปนี้นะผมเช็คให้ละเอียดแล้ว ตรวจให้ครบครบนะ เช็คให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจองมาเดี๋ยวมีตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดโดย Apple Auction นะครับ นี่ตรวจให้นะครับ บอดี้ภายนอก ห้องโดยสารภายในนะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และที่สำคัญขาดไม่ได้คือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ตรวจให้ครบๆแบบนี้ฟรีๆมูลค่า สามพันห้าร้อย บาท แต่คลิปนี้นะครับผมพาพี่ๆรับชมแบบละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย ใครกำลังสนใจ Altis ราคาประหยัดผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis มือสองทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์เรามีรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A ให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน ถ้านับเฉพาะ Toyota Altis นะครับ ตั้งแต่ปี สิบสอง เนาะถึงปี ยี่สิบ นะครับ เรามีทั้งหมดประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบ คันนะครับ ผมจะคัด Altis มือสองนะครับ ที่คุณภาพเกรด A นะครับมาให้พี่รับชมกันแบบนี้ทุกวันนะครับ สัญญามีคลิปใหม่นะครับ พยายามมีคลิปใหม่ทุกวันเลยนะ ก็กดติดตามนะครับ กดไลค์เอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ Altis มือสองแบบนี้นะครับอ่ะอย่างคันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด นะครับ รถไม่เก่าไปไม่ใหม่ไปนะ ปี สิบแปด ก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับ หลัก สิบ ปีสบายๆนะครับ เพราะว่าคันเนี้ยเป็นรถหน่วยงานราชการนะครับ ที่มันปลดระวางมานะ ปลดระวางมาก็คือพวกรถเช่านะครับ ที่เขาปลดหมดสัญญา ห้า ปีนะครับ เช่า ปลดระวางมานะครับ เราคัดเฉพาะเกรด A เข้ามานะ แบบที่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับ เล่มชำรุดสูญหายเราจะไม่รับเข้ามานะครับ เพชรยนต์กรองให้ลูกค้าแล้ว หนึ่ง ระดับนะครับ ว่ามันจะต้องเป็นรถที่เกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ แล้วก็เรานะครับเอามาปรับสภาพให้สวยให้ใหม่พร้อมใช้นะฮะหนุนเบาะให้ทำสปารถให้นะครับ เก็บงานเก็บงานสีให้นะครับ ทุกอย่างเก็บให้หมดนะครับ ขายเป็นรถสวยพร้อมใช้นะครับ ถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับ อย่างคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันเลยนะเป็น Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด นะครับโฉม Minor Change ปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด นะครับ จะเป็นโฉม Minor Change แบบนี้นะครับ กระจังหน้า สอง เส้นแบบสปอร์ตนะครับ โคมไฟเป็นแบบ Multi Reflector นะฮะ แล้วก็มีโคมไฟ Daylight ในตัว ลืมแจ้งราคานะ คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ นานๆมาทีราคาดีๆแบบนี้ ฟรีดาวน์นะ ผ่อนประมาณ หกพันแปดร้อย นะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ด ปี หกพันแปดร้อย นะครับ ดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับ ถ้าอยากได้อยากได้ดอกเบี้ยเบาๆ หาให้ได้นะ สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดห้าเก้า เงี้ยครับ มีนะ แต่ต้องเป็น สี่ ปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันต่อนะครับ ด้านหน้านะครับ ทะเบียนคันนี้นะครับ สามหกสี่สี่ นะครับ คันนี้จริงมันมีคู่แฝดมันเข้ามา พร้อมกันเลยราคาเท่ากันด้วย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่คันนั้นน่ะเลขไมล์จะเยอะกว่าประมาณ หมื่นสองหมื่น นะครับ แต่ผมแนะนำนะ ถ้าราคาเลทเนี่ยคันเนี้ยน่าซื้อกว่านะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย ได้ Altis นะครับที่ราคาตอนเป็นเป็นป้ายแดงเนี่ย แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ เครื่องยนต์อึดๆ ถึกๆ ทนๆ อยากใช้งานนานๆ อยากใช้งานยาวๆ ผมแนะนำ Toyota Corolla Altis นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันบ้าง สันเหลี่ยมคมนะครับของตัวฝากระโปรงรถนะครับ แนบชิดสนิทนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ ลักยิ้มไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับโป่งซุ้มล้อข้างนะครับนี่แนบชิดสนิทนะครับ สวยสมบูรณ์นะสวยสมบูรณ์เลย ตัวล้อแม็กนะครับ ได้ล้อแม็ก สิบหก นิ้วนะครับ สีดำเงาปัดโครเมียมแบบนี้ ดิสเบรกมีให้ทั้งสี่ล้อนะครับ ตัวล้อนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับ สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนี้ ยางได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะ ก็ใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามีรอยแตกลายงาอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ตัวกระจกหน้านะครับ เป็นของ Toyota เดิมแท้โรงงานนะ แนะนำนะครับ ถ้า เป็นปี สิบแปด แนะนำควรจะเป็นกระจกเดิมแท้นะครับ เพราะว่าจะได้ฟังก์ชันกระจกนะครับที่มันกันลมเก็บเสียงนะครับได้ดีนะครับ เป็น acoustic glass นะครับ แต่ถ้าเป็นออปชันของปี สิบเจ็ด จะไม่มีนะครับ ยกตัวอย่างคันอย่างคันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มีทะเบียน หกสิบเอ็ด นะคันนี้นะครับ ปี สิบเจ็ด เนี่ยราคาเท่ากันเลย สามร้อยเก้าสิบเก้า แต่จะไม่มี สอง ฟังก์ชันนะครับที่มันแตกต่างคือ กระจกด้านหน้า acoustic glass นะครับ แล้วก็กระจกพับข้างแบบอัตโนมัติ อัตโนมัติคืออะไร ถ้าเราปลดล็อกรถใช่ไหมครับ มันจะกางออกเอง ถ้าเราล็อกรถมันจะพับเก็บเองนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันของปี สิบแปด ขึ้นไปนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ บอดี้ด้านข้าง สวยสมบูรณ์นะครับ สันเหลี่ยมคมต่างๆนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ สันเหลี่ยมคมของตัวรถสวยสมบูรณ์ โป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทนะครับ ล้อหลังเงาเงาแบบนี้ใหม่ๆ สมบูรณ์เลยนะครับ ด้านท้ายกันบ้างนะ ด้านท้ายนะครับคันนี้นี่ไฟท้ายได้เป็นแบบ light guide นะ เดี๋ยวผมจะมีสตาร์ทรถให้นะครับ ให้ดูกันนะ จะเป็น แอล อี ดี เป็นเส้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะโครเมียมปัดเงาตั้งแต่ซ้ายไปขวาเลย นะครับโลโก้ต่างๆนะสัญลักษณ์ Corolla Altis นะครับสัญลักษณ์ หนึ่งจุดหก รุ่น G อยู่ครบๆมาเดี๋ยวเปิดท้ายนะท้ายเป็นไฟฟ้าเปิดได้สาม สามที่นะครับก็คือเปิดตรงนี้นะเป็นปุ่มไฟฟ้าแบบนี้ แล้วก็สลักด้านในตัวรถนะครับ ด้านคนขับ แล้วก็ที่กุญแจรีโมทก็สามารถเปิดด้านท้ายได้ เดี๋ยวผมพารับชมนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถทางด้านหลังนะครับ หัวน็อตนะไม่มีรอยแกะนะครับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไขนะครับ ไม่เคยแกะฝากระโปรงท้ายไปทำนะครับ สปอตเม็ดอาร์คต่างๆซีลซิลิโคนอยู่ครบครบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ไฟท้ายยี่ห้อแท้เดิมนะครับ ถ้าของแท้เดิมจะเป็นโคอิโตะนะครับ ถ้าเป็นของเทียมนะครับก็จะเป็น ที วาย ซี นะครับอ่าอันนี้ก็จะคือจะเป็นแท้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ ไฟท้ายจะไม่เคยเปลี่ยน นะครับแล้วอันนี้นะครับรูกลมๆแบบนี้นะครับ ไม่เคยโดนชนท้าย ไม่เคยเคาะ ไม่เคยโป๊ไม่เคยทำใหม่มาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับด้านท้ายนะ ไฟท้ายแท้เดิมทั้งสองฝั่งสำหรับด้านบน หัวน็อตคมๆนะครับ เงาเงาไม่มีรอยประแจขัน ไม่มีรอยประแจไข กระจกหลังก็แท้คันนี้นะ ก่อนที่จะรีวิวผมเดินเช็คให้หมดแล้วนะครับ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับ นี่นะครับไทโคอิโตะนะเป็นรถหน่วยงานนะครับ ที่มันปลดระวางมาด้านหลังนะครับคานหลังเงาๆแบบนี้นะครับ ไม่มีทำสีนะครับ ถ้าเป็นเจอคานหลังนะครับ ขออภัยครับคานหลังด้านสีด้านๆแบบนี้เป็นสีเดิม ถ้าเราเจอเงาเงาแล้วก็พ่นทับนะสีอาจจะเทาดำนะครับ หรือว่าสีดำเนี่ยพ่นทับ อันนี้คือมันโดนมาไม่ต้องซื้อนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ซื้อได้นะ ตาปั๊มต่างๆ สามหนึ่งศูนย์ เดิมๆพรมสักหลาดด้านหลังนะครับ สะอาดสะอ้านนะ นี่ครับด้านหลังนะครับ มีล้อสำรองนะครับ ที่ไม่เคยเหยียบพื้นโลกนะ จุดแดงยังอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็แม่แรงนะครับ เครื่องมืออยู่ครบๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโครงสร้างด้านในนะครับ จะเป็นสีด้านๆแบบนี้นะแล้วมีสปอตเมนอาร์คนะครับ สีขาวไข่ไก่แบบนี้นะครับ มันคือซีลนะครับ ทางมะพร้าวนะ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ถ้าโดนพ่นทับก็ไม่ต้องซื้อนะครับ แบบนี้ซื้อได้แน่นอนนะครับ ปิดนะครับ ไม่ต้องเอ่อใช้แรงเยอะนะครับ มันก็ชิดแนบชิดสนิทกัน เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันบ้างนะครับ สีขาวคันนี้ผมมั่นใจเลยว่าซื้อได้นะครับ เช็คให้ดูแล้วสวยๆแบบนี้นะครับ รีวิวให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับ มาโป่งซุ้มล้อหน้าโป่งซุ้มล้อหลังฝั่งขวาด้านคนขับก็สวยสมบูรณ์นะครับกุญแจนะครับ เวลาเปิดรถนะ เราพกกุญแจไว้ในตัวแล้วเรากดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีปุ่มแบบ Smart Entry นะครับ อยู่แบบนี้นะ ไม่ต้องกดรีโมทก็ได้นะครับ เดินมาเปิดได้เลย มีเซ็นเซอร์จับ ด้านในนะครับ นี่สะอาดสะอ้านนะครับ ได้เป็นสีเบจตัดดำนะ สีเบจตัดดำแบบนี้นะครับ กระจกเป็นออโต้นะครับ มีลำโพง tweeter ให้นะครับ มีที่ใส่แก้วน้ำนะครับ วางของกระจุกกระจิกได้ ด้านในนี่ สวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์ Altis นะครับ ก็เป็นรถขนาดกลางนะครับ C segment นะครับ ก็ ไม่ได้รถเป็นรถเล็กแต่อย่างใด แต่ลูกค้าซื้อได้นะครับ ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะครับ ดอกเบี้ยไม่ได้แพงเลยนะครับ ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ สนใจทักไลน์หาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ แอร์กลมๆแบบนี้นะครับ มี push start นะครับ มีกระจกพับข้างนะ และปรับแบบไฟฟ้าได้ เดี๋ยวเข้าไปรับชมภายในกัน เดี๋ยวสตาร์ทให้รับชมนะครับ นี่อ่าสตาร์ทไปด้วยกันแบบนี้ นะนี่นะครับเลขไมล์แสนหกนะแสนหกกว่าๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้านบนเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับเป็นวัสดุบุนุ่มหมดเลยนะครับมีลำโพง tweeter นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าความปลอดภัยต้องบอกเลยว่าโคตรดีนะครับแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบนะคู่หน้ามีให้นะครับแล้วก็ที่เสา A นะครับตรงด้านนี้นะครับมีให้แล้วก็ที่ขาคนขับก็มีนะวิทยุนะครับเดี๋ยวเปิดเสียงก่อนนะครับเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนแบบนี้ นะครับ เพลงดังแอร์เย็นแน่นอนขออนุญาตปิดนะครับบางคลิปโดนลิขสิทธิ์ไปด้วยนะครับเพลงเข้ามาในโทรศัพท์นะครับแอร์ก็ใช้งานง่ายๆนะครับหมุนกลมๆนะครับหมุนง่ายๆแบบนี้ใช้งานทนๆนะหลักสิบปีแน่นอนนะครับแอร์ไม่เสียไม่พังนะ power outlet นะครับใส่ที่ชาร์จโทรศัพท์ต่างๆมีให้เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที แบบเจ็ด speed change แบบ Feel Shiftronic ก็ทำได้นะครับที่วางแก้วน้ำมีให้นะเราก็ตรงนี้นะครับเบาะแน่นๆแบบนี้ นะเบาะแน่นๆนะครับอ่าอันนี้สตาร์ทให้ดูนะครับ มาเดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะสะอาดสะอ้านเลยนะครับรถสวยพร้อมใช้นะที่เป็นยนต์นะครับไม่ได้ขายรถเดิมๆเข้ามายังไงล้างขายไม่ใช่นะครับเราปรับสภาพให้เป็นสวยพร้อมใช้นะครับด้านหลังนะครับมี belt ให้สามจุดนะครับรองรับ ISOFIX คาร์ซีทเด็กด้วย มาเดี๋ยวเข้าไปรับชมภายในด้านหลังกันบ้างมองไปด้านหน้านะครับดูสะอาดตานะครับดูสวยดูสะอาดสะอ้านด้านบนนะครับไม่มีรอยยันนะครับไม่มีรอยยันนะสะอาดสะอ้านแบบนี้นะข้อดีของรถหน่วยหลังนะครับนั่งได้สบายๆเข่าไม่ติดนะครับนี่วันนี้วันหยุดนะครับใส่กางเกงยีนมานั่งนะครับเหลือเยอะๆเลยนะครับหัวก็ไม่ติดเข่าก็ไม่ติดนะครับแอร์แบ็กหลังนะครับระบบความปลอดภัยมีให้ดีเยี่ยมนะครับคันนี้มีแอร์แบ็กทางด้านหลังให้มีคาร์ซีทเด็กนะครับมี belt ให้อีกสามจุดนะใครเรามองหา Toyota Corolla Altis สักคันนะครับแนะนำนะครับคันนี้เลยนะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ภายในสะอาดสะอ้านแบบนี้เดี๋ยวผมพารับชมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับว่ารถนี้มันเดิมไหมนะครับต้องบอกงี้ของเรามีบริการตรวจรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับแต่ผมก็ตรวจให้ด้วยนะผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพรถมือสองอย่างมืออาชีพมามีใบ certificate นะครับ นี่ครับหัวน็อตแบบนี้เดิมๆนะครับไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์คาร์ซีทเด็กนะครับยังอยู่นะสติ๊กเกอร์ป้องกันนะครับกันเด็กนะแบบนี้ ปึ๊บอ่ะดึงออกมานะครับ สปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสวยๆคมๆแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ไม่มีโป๊สีไม่มีทำใหม่อย่างแน่นอนนะครับสนใจอัลติสมือสองสักคันนะครับอยากให้นึกถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับคันรถมือสองคุณภาพเกรด เอ นี่ตรงนี้ครับดึงออกมาเจอเลยดึงตรงนี้ก็รู้แล้วนะครับว่ารถมันไม่เคยทำสีใหม่ตรงเนี้ยจะเป็นตัวหนีบนะครับชุบเบาะสีนะครับจากโรงงานนะครับถ้าดึงเจอตรงนี้คือถ้าตรงเนี้ยมันพ่นทับคือมัน มันโดนมาแล้วมันทำสีนะครับแบบนี้เดิมๆแน่นอนมา เดี๋ยวผมเปิดให้รับชม ทางด้านขวากันบ้าง นะครับรับชมทางด้านขวาตรงนี้นะครับฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวดึงฝั่งนี้ให้ดูนะครับฝั่งนี้นี่สปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ รอยหนีบชุบเบาะสียังอยู่ครบๆนะครับสปอตเม็ดอาร์คนะครับไล่เรียงกันไปแบบนี้เลยนะสวยๆคมๆ ใครเรามองหาอยู่ไม่อยากให้พลาดกันนะครับนี่ดึงให้ดูนะครับสปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวกันชัดๆแบบนี้เลย คันนี้รถสวยซื้อได้นะครับราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆคมๆนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีไม่มีรอยขยับทางด้านบนและด้านล่างแผ่นเพลทนะครับนี่กลางปีสิบแปดนะคันนี้อยู่ครบๆแผ่นเพลทเดิมๆโรงงาน มาดึงฝั่งนี้ให้ดูสปอตเม็ดอาร์คนะครับไล่เรียงกันไปแบบนี้สวยๆนะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้แน่นอนนะครับซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับซื้อกับบริษัทเพชรยนต์นะครับคัดรถมือสองคุณภาพคัดเกรด เอ ให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันนะเดี๋ยวรับชมด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้าง นะครับด้านข้างดูแล้วด้านหลังดูแล้วภายในดูแล้วภายนอกดูแล้วนะครับ ด้านห้องเครื่องดีกว่านะครับเดี๋ยวพารับชม ด้านหน้าห้องเครื่องกันมาเดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อน พนักงานเริ่มมานะครับแปดโมงสี่สิบ ห้าสิบนะครับเสียงเริ่มดังนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับปกตินะครับผมจะทำคลิปช่วงก่อนเริ่มงานนะครับก็ประมาณสักเจ็ดโมงนะครับถึงประมาณสักแปดโมงครึ่งนะครับวันนี้นะเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับมีงานเลี้ยงบริษัทนะครับ ก็เลยมาช้านิดนึงนะครับคนเริ่มมากันแล้วเสียงเริ่มดัง มาเดี๋ยวผมนะครับรีวิวนะครับด้านหน้าห้องเครื่องให้พี่รับชมกันต่อนะครับนี่สติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์มกนะครับอยู่ครบๆแบบนี้ซีลซิลิโคนนะครับรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆเลย นะครับแบบนี้นะครับไม่โดนชนมาอย่างแน่นอนนะถ้าโดนชนมาข้างหน้าจะมีรอยโป๊สีมีรอยทำใหม่นะซีลซิลิโคนตรงนี้มันจะคดๆงอๆแบบนี้คือสวยเดิมนะครับ ฝากระโปรงนะไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีรอยแกะนะครับเช่นเดียวกับน็อตซอกแก้มต่างๆนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆนี่เบ้าโช้คต่างๆนะครับ ไฟหน้านะครับแท้เดิมนะครับนี่ไฟหน้าแท้เดิม แบบนี้เลย ครับหัวน็อตนะของตัว คานหม้อน้ำนะครับอยู่ตรงๆเดิมๆอยู่ตรงๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คานหน้านะครับอยู่ครบๆนะโค้ดต่างๆนะครับเดิมแท้แน่นอนแบบนี้ไม่เคยโดนชนหน้ามาเครื่องยนต์เป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะครับราคาป้ายแดง แปดหกเก้า นะครับตอนนี้ สามเก้าเก้า โคตรคุ้มนะครับได้ปี สิบแปด ด้วยนะครับ นี่นะครับ หัวน็อตต่างๆนะอยู่ครบๆคันนี้นะครับผมเช็คให้แล้วนะครับคันนี้ซื้อได้นะครับรับประกันแล้วก็นะครับก่อนเอ่อถ้าสมมติลูกค้าจองมาเนี่ยผมจะมีการตรวจสภาพรถให้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดย Apple Auction นะครับจะมีบริษัทนะครับตรวจนอกนะครับชื่อ Apple Auction นะมาตรวจให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ บอดี้ภายนอกนะครับแล้วก็ ห้องโดยสารภายในเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ ระบบไฟฟ้าที่สำคัญขาดไม่ได้คือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอย่างคันนี้ผมเช็คให้แล้วโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของเขาเดิมจริงนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะผมสามารถฟันธงให้ลูกค้าได้นะครับ ตรวจรถนะครับเป็นนะครับมีใบ certificate นะครับก่อนจากกันนะครับคันนี้เดี๋ยวสรุปราคาให้นะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ได้ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ราคาเพียงแค่ ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เดี๋ยวตรวจรถให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับผ่อนยาวๆเจ็ดปีดอกเบี้ยจะอยู่ประมาณ สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับคันนี้เลขไมล์ประมาณ แสนหกหมื่น นะครับก็ใช้รถกลางปี สิบแปด เนาะก็ใช้งานเฉลี่ยสักวันละ ห้าหกสิบ โลนะครับไม่ได้เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับซื้อได้นะครับคันนี้ก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้นะครับสนใจ Altis มือสองกดติดตามช่องผมไว้ดูช่องผมช่องเดียวครบจบแน่นอนวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ